ถึงคราวที่กองกำลัง D-Brigade จะมีดิจิมอนร่างสุดยอดที่สามารถใช้ได้เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับผมมีดิจิมอนที่เป็นตัวอัปเดตสามตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะพอดีผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งครับผมเป็นคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของดิจิมอนที่อยู่ในสังกัดของ D-Brigade นะครับเผื่อใครได้ยินแล้วจะไม่คุ้นชื่ออะไรแต่อย่างใดผมขอพูดวิธีการเรียกชื่อแบบอื่นไว้ด้วยกันละกันนะครับคือชื่อคลิปเนี่ยเขียนไว้แล้วนะครับแต่ว่าคำว่า D-Brigade นี้นะครับผมอ่านตามเสียงภาษาอังกฤษเท่าที่ผมสืบค้นมานะครับแต่ว่าเห็นบางคนจะเรียกว่า D Bridget เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเผื่อไปอีกทีนึงครับผมว่าถ้าใครอ่านฉบับภาษาญี่ปุ่นมาเขาจะเรียกว่า D Brigade ครับ <laughs> คือแบบว่าวิธีการเรียกชื่อก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ผมถนัดเรียก D-Brigade ไปแล้วเนาะก็ให้เข้าใจตรงกันณจุดๆนี้นะซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยคลิปนั้นที่ผมทำไปเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของดิจิมอนสังกัดนี้ที่มันมีเรื่องราวภารกิจหน้าที่แต่ละตัวทำอะไรได้บ้างไปนะครับซึ่งก็พูดไปประมาณแปดตัวนะโดยแปดตัวนั้นท่านผู้ชมไปดูข้อมูลโดยละเอียดได้ในคลิปที่ผมจะแปะเอาไว้ให้แต่ทีนี้ตอนนี้ใน ดิจิมอน ดอท เน็ต นะครับมันมีการอัปเดตดิจิมอนสามตัวซึ่งอยู่ในสังกัดนี้เหมือนกันครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วย High Commandramon Cargodramon แล้วก็ Brigadramon นะครับผมซึ่งไอ้สามตัวเนี้ยก็มีบทบาทอยู่ใน Digimon Seeker แวบๆด้วยนะครับในของฉบับนิยายเนาะเออซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงบทบาทนะแต่ว่าจะเอาข้อมูลมาพูดคุยให้ฟังครับผมแล้วก็จะมีการใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วยว่าการมาของไอ้สามตัวเนี้ยทำให้กองกำลัง D-Brigade แห่งโลกดิจิตอลนั้นมีความแข็งแกร่งแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมขอพาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเต็มๆได้เลยนะครับซึ่งผมจะยังไม่พูดถึงสามตัวนั้นนะครับแต่ผมขอเกริ่นให้นิดนึงกันละกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลอะไรที่ท่านผู้ชมควรจะรู้ในคลิปนี้ก่อนที่จะไปถึงสามตัวนั้นนั่นเองนะคือที่จริงเนี่ยกองกำลัง D-Brigade นะครับมันถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะต่อกรกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากลุ่มบันโจดิจิมอนนั่นเองครับซึ่งกลุ่มเหล่านั้นนะครับมันจะมีดิจิมอนร่างสุดยอดทั้งนั้นเลยนะแต่ว่ากองกำลังของ D-Brigade ดั้งเดิมแล้วอะครับมันจะมีดิจิมอนที่ไปถึงร่างสุดยอดได้เพียงตัวเดียวณเวลานั้นและเป็นร่างที่ไม่เสถียรด้วยครับดิจิมอนตัวนั้นมีชื่อว่าดาร์คบรามอนนั่นเองครับซึ่งเจ้านั่นเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้พอวิวัฒนาการเป็นร่างนั้นได้อะแข็งแกร่งอะแข็งแกร่งแต่ว่าควบคุมไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับมันก็หนีออกจากศูนย์กองกำลังของ D-Brigade หายไปเลยครับผมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ไปทำภารกิจของมันซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะซึ่งถ้านับตามสายวิวัฒนาการตรงๆแล้วเนี่ยการจะเป็นดาร์คดรามอนได้มันจะเริ่มจากร่างเจริญวัยที่เป็นคอมมานดรามอนซึ่งก็ไอตัวเนี้ยถือเป็นทหารหลักๆนะครับที่มีการฝึกฝนขึ้นมาเพื่อที่จะทำภารกิจต่างๆนานาได้แต่ถ้าเกิดว่ามันวิวัฒนาการกลายเป็นร่างโตเต็มวัยที่มีชื่อว่าซิลดรามอนเนี่ยมันจะมีภารกิจที่เฉพาะเจาะจงมากกว่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลอบสังหารหรือการเป็นทัพแนวหน้าในการที่จะไปต่อสู้กับดิจิมอนอื่นๆแม้กลุ่มนี้จะมีเป้าหมายหลักอยู่ที่กลุ่มบันโจดิจิมอนก็ตามครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่อสู้เฉพาะแค่กับกลุ่มบันโจนะบางครั้งนะครับมันถูกจ้างให้ไปเป็นกองกำลังในการต่อสู้กับดิจิมอนเป็นกองทัพแบบนี้ก็มีเหมือนกันครับผมอ่าก็เลยเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยตัวซิลดรามอนมันสามารถวิวัฒนาการเป็นร่างสมบูรณ์ที่มีชื่อว่า แทงดรามอนได้ครับซึ่งแทงดรามอนจะเรียกว่าเป็นดิจิมอนกำจัดหมู่เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถโจมตีทีเดียวดิจิมอนเป็นสิบของศัตรูเนี่ยเละเทะกันได้เลยครับและทีนี้แทงดรามอนเนี่ยแหละครับที่เป็น story ที่ว่าพอศูนย์วิจัยของทาง D-Brigade เอาไปแบบจะทำให้มันวิวัฒนาการปุ๊บมันดันเกิดความผิดพลาดวิวัฒนาการกลายเป็นดาร์กดรามอนที่มีความคลุ้มคลั่งถือว่าภารกิจนี้ล้มเหลวครับผมแล้วทีนี้การที่ว่ากองกำลังนี้มีดิจิมอนร่างสุดยอดที่ไม่สามารถควบคุมได้มันก็ไม่สามารถที่จะทำภารกิจให้ลุล่วงได้นั่นเองครับนั่นคือเรื่องราว story ความเป็นมาของ D-Brigade ดั้งเดิมแล้วก็ใช้คำว่ายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ณวันนี้เราจะได้ฟังเรื่องราวความสำเร็จของทีม D-Brigade กันแล้วครับผมผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักดิจิมอนอีกสายวิวัฒนาการหนึ่งของแก๊ง D-Brigade นี้เลยนะครับซึ่งเมื่อกี้พูดถึงไอตัวคอมมานดรามอนไปใช่ไหมครับอันนั้นเป็นร่างเจริญวัยนะถ้าหากว่ามันวิวัฒนาการดั้งเดิมเป็นซิลดรามอนเนี่ยอันนั้นคือสายเก่าแต่ถ้าเป็นสายใหม่ก็จะเป็นเจ้านี่เลยครับผมเจ้านี่มีชื่อว่า ไฮคอมมานดรามอนครับผม ไฮคอมมานดรามอนนะครับก็เป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสครับผมใครเห็นว่าเจ้านี่แวบแรกเหมือนเมทัลเกรมอนยกมือนะครับผมว่ามันมีความคล้ายนะครับโดยเฉพาะส่วนหัวอะไรพวกนี้มันตัดแค่เขาสองเขาด้านหลังของมันออกไปเท่านั้นเองนะซึ่งเดิมทีผมเคยพูดไว้ด้วยนะครับว่าไอคอมมานดรามอนเนี่ยเหมือนอากูมอนพอไฮคอมมานดรามอนมาเหมือนกับเมทัลเกรมอนอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเดี๋ยวจะมีเรื่องให้ท่านผู้ชมตกกระจายกันกว่านี้แน่นอนครับผมอ่ะมาพูดถึงข้อมูลของไฮคอมมานดรามอนก่อนครับเจ้านี่นะครับผมมันเกิดจากการที่ว่าคอมมานดรามอนมีการฝึกฝนแล้วก็มีการเข้ารับบททดสอบที่มีชื่อว่า Selection D ครับซึ่งพอคอมมานดรามอนมีการรับบททดสอบที่มีชื่อว่า Selection D มันก็จะสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นร่างนี้ได้นะครับอันนี้คือต้องสอบผ่านนะโดยอัตราค่าเฉลี่ยที่ทีม D-Brigade มีการค้นคว้าวิจัยมาจะพบสถิติว่าคอมมานดรามอนหนึ่งร้อยตัวเข้ารับการทดสอบ Selection D นั้นนะครับจะมีแค่ตัวเดียวที่สอบผ่านมาได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการสอบที่หนักหน่วงนั่นเองครับถ้านับในกองกำลัง D-Brigade ที่เป็นสายตรงของการไปสู่ร่างสุดยอดแล้ว ไฮคอมมานดรามอนถือว่าอยู่ในจุดยืนเดียวกับซิลดรามอนได้ครับแต่ว่าเจ้าตัวไฮคอมมานดรามอนเห็นว่าดูเป็นดิจิมอนที่น่าจะโหดร้ายขนาดนี้นะหน้าที่หลักจริงๆของมันนะครับเขาจะใส่เครื่องหมายคำพูดตัวเป้งๆไว้เลยครับผมว่าเจ้านี่คือโล่ของกองทัพครับคือการที่มันเป็นโล่ของกองทัพนี้หมายความว่ามันทำหน้าที่ในการป้องกันซึ่งโล่หลักๆของมันก็จะอยู่ที่มือขวาของมันนั่นเองครับผมโดยที่ว่าการป้องกันนี้มันจะเกิดจากการที่ไฮคอมมานดรามอนมารวมตัวกันหลายๆตัวนะแล้วก็สร้างเป็นเกราะกำบังกองทัพได้โดยที่ทัพหลังอาจจะเป็นพวกแบบซิลดรามอนหรือจะเป็นคอมมานดรามอนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งไฮคอมมานดรามอนสามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ดีระดับหนึ่งเลยครับนอกจากนั้นแล้วถ้าสนามรบมันเริ่มมีการต่อสู้กันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยตัวไฮคอมมานดรามอนก็ต้องหาพวกพ้องหาพวกคอมมานดรามอนซิลดรามอนเพื่อที่ตัวเองจะวิ่งเข้าไปป้องกันการโจมตีที่พุ่งเข้ามารอบทิศทางได้ครับถือว่าตัวของมันเองเนี่ยมีความเข้าใจหน้าที่ของมันเป็นอย่างมากและถ้านับการประเมินของทางทีม D-Brigade แล้วเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆครับทีนี้ท่าไม้ตายของตัว ไฮคอมมานดรามอนก็จะมีสองท่านะครับท่านผู้ชมสงสัยแน่ๆเลยว่าไม่มีการพูดถึงอาวุธของมันเลยหรือนะครับการพูดถึงอาวุธของ ไฮคอมมานดรามอนมีแค่ส่วนที่เป็นการใช้ท่าไม้ตายเท่านั้นเลยครับ ท่าไม้ตายที่ยิงปืนจากมือซ้ายของมันจะมีชื่อว่า ดี ซี ดี Grenade ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็จะเป็นการยิงปืนที่จะเป็นกระสุนการโจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งกระสุนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามชนิดนะครับซึ่งจะเป็นกระสุนควันจะเป็นกระสุนแรงระเบิดหรือจะเป็นกระสุนที่ส่งเสียงดังกึกก้องทำให้ดิจิมอนฝ่ายศัตรูนั้นเกิดอาการอัมพาตทางหูได้ซึ่งการยิงตัวไฮคอมมานดรามอนนั้นจะต้องมีการวิเคราะห์แยกแยะเป็นอย่างดีว่ามันจะต้องยิงลูกไหนเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในสถานการณ์ของฝั่งพวกพ้องเดียวกันเองครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งจะมีชื่อว่า Destroy Charge Destroy Charge ก็ง่ายๆเลยครับผมคือมันจะเอาโล่นี้พุ่งเข้าชนศัตรูครับต่อมาก็จะพูดถึงตัวของคาโกดรามอนครับคาโกดรามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ machine ประเภทไวรัสครับผมซึ่งตัวของมันนะครับผมถ้านับสายตรงก็วิวัฒนาการมาจากไฮคอมมานดรามอนนั่นแหละนะทีนี้ตัวของมันถือว่ามีหน้าที่ที่ชัดเจนมากครับเป็นหน้าที่ขนส่งนั่นเองครับแล้วก็ขนส่งทางอากาศด้วยนะซึ่งผมตกใจกับข้อมูลนิดนึงนะครับว่าตัวคาโกดรามอนเท่าที่เล่ามาพวกกองกำลัง D-Brigade ที่จะไปทำสงครามนู่นนี่นั่นใช่ไหมผมคาดว่าตัวคาโกดรามอนนะครับมันจะมีเรื่องราวของการบรรจุที่ดูแล้วแบบน่าจะสมเหตุสมผลกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวเลขที่เป็นรูปธรรมที่มีการเปิดเผยใน ดิจิมอน ดอท เน็ต ที่ผมดูอยู่นะเขาบอกว่าในภารกิจทั่วไปครับคาโกดรามอนจะบรรจุตัวคอมมานดรามอนห้าตัวแล้วก็ไฮคอมมานดรามอนอีกแค่หนึ่งตัวและถ้าเกิดว่าจำเป็นเขาก็อาจจะเอาสายสลิงมาผูกกับส่วนท้องของเขานะครับแล้วก็ขนแท้งดรามอนไปด้วยเออซึ่งถือว่าเป็นการขนจำนวนที่ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะเพราะถ้าจะไปทำสงครามหนึ่งผมว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะขนกันเป็นหลักสิบนะครับ แต่ว่าอันนี้ขนเหมือนจะไปน้อยเหลือเกินนะไม่แน่ใจว่าต้องมีการขนแบบเทียวหรือเปล่าเพื่อให้แบบว่าส่งดิจิมอนฝั่งของตัวเองไปยังสมรภูมิรบอะไรพวกนี้ให้มันดีขึ้นนะครับซึ่งเราดูองค์รวมของร่างกายมันแล้วนะครับใบพัดของมันเนี้ยก็สามารถทำให้มันบินได้อย่างรวดเร็วนะแม้ว่าจะมีการขนพวกแบบดิจิมอนที่เป็นเพื่อนพ้องของตัวเองมันก็สามารถบินแล้วก็หาที่จอดลงอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างเสถียรดีครับแล้วข้อมูลการบรรจุเมื่อกี้ครับที่ผมบอกว่าภารกิจทั่วไปบรรจุตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการบอกว่าจุได้แค่นั้นครับอาจจะจุได้มากกว่านั้นแต่คิดว่าคงไม่แบบจำนวนเยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับโดยที่ว่าคาโกดรามอนแม้ว่ามันจะบินอยู่บนท้องฟ้าแต่ด้วยการที่มันเป็นยานรบภาคพื้นอากาศอย่างเงี้ยมันก็มีความจำเป็นต้องสอดส่องพื้นว่ามันจะสามารถส่งพวกพ้องลงไปบนพื้นได้อย่างดีและปลอดภัยหรือเปล่าซึ่งสายตาหรือทัศนียภาพการมองเห็นของมันก็ต้องบอกว่าดีโคตรๆเลยนั่นเองครับผมและทีนี้การโจมตีของมันก็สามารถทำได้สองรูปแบบนะครับนั่นก็คือการโจมตีด้วยปืนกลที่อยู่ที่ส่วนท้องของมันครับการโจมตีนั้นจะมีชื่อว่า Suppression Strike ครับผมซึ่งการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนี้นะครับคาโกดรามอนจะทำอยู่สองกรณีครับผมกรณีที่หนึ่งคือเพื่อนพ้องยังอยู่บนเครื่องบินแล้วตัวเองต้องการลงจอดใช่ไหมและถ้าพื้นตอนนั้นที่จะลงจอดเนี่ยมันดันมีศัตรูอยู่ก็เรียกว่ายิงปูพรมแล้วก็เอาเพื่อนพ้องของตัวเองลงสู่พื้นดินนั่นเองครับหรืออีกกรณีนึงคือไม่มีเพื่อนพ้องถูกบันทึกอยู่แล้วแต่ว่าตัวเองต้องการยิง support จากบนท้องฟ้ามันก็สามารถทำได้เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าตัวคาโกดรามอนค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของการที่เอาเพื่อนๆลงจอดแล้วก็ มันจะมีสายตาในการมองภาคพื้นดินได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า Suppression Strike ที่ยิงโจมตีศัตรูบนพื้น มันก็สามารถทำได้อย่างแม่นยำด้วยครับ ส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับคือการใช้กังหันของมันทำการโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Trotter Blade ครับผมซึ่งจะเป็นการพุ่งชนกินบริเวณ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนโจมตีหลายตัวได้ในคราวเดียวนะ และการโจมตีด้วยใบพัดนี้นะครับศัตรูก็จะโดนทั้งพุ่งชน แล้วก็โดนใบพัดนี้สับร่างเข้าไปในคราวเดียวเลยครับและต่อมาก็จะพูดถึงดิจิมอนที่สื่อถึงความสำเร็จของกองทัพ D-Brigade อย่างดีเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าบริกาดดรามอนนั่นเองครับผมบริกาดดรามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสครับเจ้านี่นะครับผมให้ทุกคนดูหน้าดูตามันก่อนครับผมเห็นแล้วผมมั่นใจเลยครับผมไปหารีวิวคนญี่ปุ่นปุ๊บคนญี่ปุ่นพูดเลยว่านี่มันคือ War Greymon เวอร์ชันอัปเกรดอีกแบบนึงหรือนี่นะครับหน้าตาแล้วก็รูปร่างเบื้องต้นนะครับมีความคล้ายวอร์เกรมอนมากๆเลยนะดิจิมอนตัวนี้นะครับถ้าไม่นับพวกร่างสุดยอดบางตัวที่เป็นกองกำลังเสริมแต่ถ้านับในมุมของดิจิมอนที่เป็นสายของการถูกชุบเลี้ยงมาโดย D-Brigade โดยตรงเจ้านี่ถือเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดตัวที่สองนับจากดาร์กดรามอนมานั่นเองครับซึ่งมันพัฒนาร่างมาจากคาโกดรามอนก็ได้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาก็เสริมให้ว่าที่จริงแท้งดรามอนถ้าหากว่าได้รับวิทยาการที่ถูกต้องของ D-Brigade นี้ตัวแท้งดรามอนก็จะไม่วิวัฒนาการกลายเป็นดาร์กดรามอนแล้วก็กลายมาเป็นเจ้าบริกาดดรามอนได้เหมือนกันนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความจงรักภักดีต่อกองทัพแล้วก็สามารถทำตามเป้าหมายได้อย่างดีมากๆเลยนั่นเองครับก็ต้องบอกว่าพวกนักวิจัยของทีม D-Brigade นี้นะครับเอาจดจำมาเป็นบทเรียนอะว่าไอ้ส่วนของการที่ทำให้เกิดดาร์กดรามอนขึ้นมาแล้วภารกิจมันล้มเหลว D-Brigade ตกอยู่ในสภาวะที่แบบว่าไม่สามารถทำสงครามได้อย่างมีประสิทธิภาพมาอย่างยาวนานอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องรับผิดชอบเขาก็เลยต้องหาวิธีการที่จะฝึกฝนแล้วก็ทำการใส่ Data อะไรพวกนี้เพื่อให้ดิจิมอนร่างสมบูรณ์ของ D-Brigade นั้นวิวัฒนาการได้อย่างถูกต้องและก็อย่างที่บอกครับว่ามันประสบความสำเร็จเป็นเจ้าตัวนี้นะซึ่งตัวของบิกาดรามอนตัวนี้นะครับมันสามารถต่อสู้ได้ดีทั้งภาคพื้นอากาศแล้วก็ภาคพื้นดินเลยครับซึ่งภาคพื้นอากาศนั้นนะครับมันก็จะมีเป็นคล้ายๆไอพ่นใบพัดที่สามารถบินไปบินมาได้ด้วยความรวดเร็วนั่นเองครับและในทางกลับกันนะครับแม้ว่าเราจะดูเห็นว่ามันมีร่างกายที่ดูเทอะทะพกนู่นพกนี่ติดตัวเยอะแยะมากมายแต่รู้ไหมครับว่าถ้ามันอยู่บนพื้นดินปุ๊บมันสามารถวิ่งสามารถกระโดดอะไรพวกนี้ได้อย่างคล่องแคล่วจนศัตรูเนี่ยตามแทบไม่ทันเลยนั่นเองครับผมซึ่งสถิติอันนึงที่ D-Brigade มีการสะสมเอาไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของอัตราชัยชนะอัตราการสูญเสียของทีมอะไรพวกนี้นะครับเขาบันทึกมาไว้อย่างดีเลยนะโดยการปรากฏตัวของบริกาดดรามอนนี้เวลาที่มันไปร่วมสมรภูมิรบไหนไปช่วยเพื่อนำทัพพวกแบบคอมมานดรามอนซิลดรามอนหรือกระทั่งพวกไฮคอมมานดรามอนไปต่อสู้อย่างเงี้ยอัตราการชนะของทีม D-Brigade เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับและอัตราการสูญเสียก็ลดน้อยลงเป็นอย่างมากเลยนั่นเองเนาะหมายความว่าตัวของบริกาดดรามอนตัวนี้เป็นตัวชูโรงที่ว่าสามารถปกป้องเพื่อนพ้องก็ดีนะครับหรือสามารถปิดชีพศัตรูปิดเกมอะไรพวกนี้นำชัยชนะมาสู่ทีมได้ก็โอเค มากๆเลยนั่นเองครับซึ่งตัวของมันเนี่ยตอนคาโกดรามอนไม่ได้มีการพูดถึงนะแต่ก็บอกได้ว่าตัวของบิกราดรามอนบางครั้งก็ขึ้นโดยสารคาโกดรามอนเพื่อไปสู่สมรภูมิรบเหมือนกันครับผมซึ่งเขาก็เล็งไทม์ไลน์ดีนะครับว่าเนื่องจากปัจจุบันนี้บิกาดรามอนเพิ่งมีการเข้ามาสู่กองกำลังจำนวนหนึ่งนะครับเขาใช้คำว่าจำนวนหนึ่งแต่ว่าการที่จะไปออกรบสนามหนึ่งครับเขาจะยังไม่ให้ลำเลียงตัวของบริการดรามอนเนี่ยเกินสามตัวนะครับเนื่องจากว่ากำลังรบไม่พอเขาก็ต้องจัดสามจัดสองจัดหนึ่งอะไรพวกนี้กระจัดกระจายไปแต่ D-Brigade มีการวางแผนระยะยาวเชิงกลยุทธ์ไว้ดีมากว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มกองทัพหนึ่งให้บริการดรามอนอาจจะมีจำนวน สี่ ห้า ตัวอะไรพวกนี้ก็ได้ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องชุบเลี้ยงดิจิมอนมาให้ดีตั้งแต่ตอนเป็นคอมมันดรามอนใช่ไหมร่างเจริญวัยโตมาเป็นร่างโตเต็มวัยร่างสมบูรณ์แล้วก็ต้องให้วิวัฒนาการถูกต้องไม่ผิดพลาดไปกลายเป็นดาร์กดรามอนอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้จำนวนบีการ์ดรามอนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นและกองทัพก็จะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าถามว่าพวกนักวิจัยของทีม D-Brigade เนี่ยมันคือใครนะครับซึ่งผมอะเท่าที่ประเมินแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นใครนะครับแต่ผมเดาว่าเป็นดิจิมอนนั่นแหละนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นดิจิมอนที่ออกไปรบอะไรพวกนี้เนาะก็อาจจะเป็นดิจิมอนที่ออกแนวแบบใช้สมองมากกว่าใช้กำลังนั่นเองครับยกตัวอย่างถ้าเป็นคนนอกเลยก็อาจจะเป็นแบบนาโนมอนอะไรแบบนี้ก็ได้หรือไม่แน่นะตัวคอมมันดรามอนบางตัวมันไม่ได้ออกไปรบมันก็มาทำหน้าที่ในการวิจัยเก็บข้อมูลตามที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนี่แหละครับโดยตัวของบริการดรามอนตัวนี้นะครับมาพูดถึงความเก่งในเชิงการใช้ท่าไม้ตายโจมตีกันบ้างเนาะท่าไม้ตายของเจ้านี่นะครับง่ายๆนะก็มีสองอย่างครับท่าที่หนึ่งมีชื่อว่า Genocide Rain ครับผมซึ่ง Genocide Rain นี้ก็จะเป็นการใช้ปืนกลที่อยู่ที่มือขวาของมันยิงโจมตีใส่กองทัพศัตรูครับผมซึ่งเป็นท่าโจมตีหมู่ที่แบบโคตรดีเลยนั่นเองครับเพราะความเร็วในการยิงปืนกลอันนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นัดต่อวินาทีเลยครับเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันยิงแล้วก็ตวัดทีนึงกระจายไปได้ปุ๊บเนี่ย สี่พันแปดร้อย นัดนั้นก็จะกินบริเวณกินพื้นที่แล้วก็สังหารศัตรูได้จำนวนมากในคราวเดียวนั่นเองครับและเขาก็ไม่ได้บอกว่ายิงแค่ สี่พันแปดร้อย นัดด้วยนะเขาใช้คำว่าทุกวินาทีหมายความว่าถ้ายิงสามวินาทีก็อาจจะต้องคูณสามเข้าไปนะครับเป็นแบบว่าเกือบๆสัก หมื่นห้าพัน นัดอะไรแบบนี้เนาะถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่พออธิบายไปแล้วก็ทรงพลังดีนะส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งจะมีชื่อว่า Exa Destroyer ครับซึ่ง Exa Destroyer ก็จะเป็นการใช้เล็บที่อยู่ที่มือซ้ายของมันยิงเป็น missile โจมตีใส่ศัตรูครับผมซึ่งท่านี้เนี่ยจำนวนการยิงก็ไม่เท่ากับ Genocide Rain นะแต่ว่ามีความรุนแรงในการทำลายล้างมากกว่าแน่นอนครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าดิจิมอนสังกัด D-Brigade ที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาครับก็จะมีสามตัวแต่ว่า story อะไรหลายๆอย่างมันก็มีการเชื่อมโยงกับดิจิมอนสังกัดนี้ที่มีมานานแล้วนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าอรรถรสเต็มๆท่านผู้ชมสามารถไปดูในของคลิปสังกัด D-Brigade ที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ได้ก็จะได้รับข้อมูลของเจ้าดิจิมอนสังกัดนี้กันไปเต็มๆเลยนั่นเองครับแล้วท่านผู้ชมที่ฟังมาถึงตรงนี้คิดเห็นยังไงกับเจ้าดิจิมอนที่ผมมาเล่าให้ฟังหรือถ้ามีข้อมูลอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ D-Brigade อย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะซึ่งรู้สึกว่าซีรีส์ของพวกดิจิมอนการ์ดก็จะมี D-Brigade พวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่เป็นสายการ์ดแล้วก็มีข้อมูลอาจจะมาเสริมอย่างเงี้ยก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะส่วนตัวผมไม่ได้เล่นการ์ดครับผมแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็คือจะออกเป็นแนวแบบดูข้อมูลอะไรพวกนี้มากกว่านะครับเล่นยังไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะก็รอความเห็นท่านผู้ชมละกันว่าจะมีข้อมูลอะไรมาพูดคุยสนุกสนานกันบ้างครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ